สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลและทุกๆท่านที่ต้องการแสวงหาผลกำไรจากการดูฟุตบอลในทุกๆวันครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่ลงหรือต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆมีเฮง Channel ขอแนะนำผู้สนับสนุนของเรา MM88 Arena ที่เดียวจบครบทุกความต้องการกิจกรรมแน่นโปรโมชั่นเพียบและในช่วงนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียงท่านสมัครสมาชิกกับ MM88 Arena ในวันนี้รับทันที100 บาทพร้อมกับเข้ากลุ่ม VIP รับทีเด็ดที่สร้างผลกำไรให้กับท่านทุกๆวันแน่นอนครับ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 เป็นการพบกันระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมแอสตันวิลล่าในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษ FA คัพประจำฤดูกาล 2021-2022 โดยคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 02:55 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตแชมป์ 12 สมัยในรายการนี้ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาทำได้แค่เพียงเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหลังจากแพ้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์1-3 และฟอร์มในช่วงนี้ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับเกมในลีกนัดที่ผ่านมาพลิกล็อกแพ้คาบ้านให้กับทีมวูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์0-1 ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครั้งด้วยกันครับ ส่วนทางทีมเยือนแอสตันวิลล่าอดีตแชมป์ 7 สมัยในฤดูกาลที่ผ่านมาทำได้แค่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่ 3 หลังจากแพ้กับทีมลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์1-4 และฟอร์มในช่วงนี้ก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับในลีกนัดที่ผ่านมาบุกไปแพ้กับทีมเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์1-2 ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ไป 3 ครั้งด้วยกันครับ มาดูที่การพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับซึ่งเป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าโดยชนะไปได้ 3 ครั้งและแพ้กับทีมแอสตันวิลล่าไป 2 ครั้งด้วยกันครับนัดล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2564 เป็นทีมแอสตันวิลล่าที่บุกมาชนะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-0 ครับ มาต่อที่ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะครับเริ่มจากเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยระบบการเล่น 4-2-2-2 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นดีนเฮนเดอร์สันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นฟิลโจนยืนคู่กับวิกตอร์ลินเดลอฟส่วนแบ็คขวานะครับเป็นอเล็กซ์ ตาลิสและแบ็คซ้ายเป็นโดโกดาโลครับกองกลางตัวรับนะครับเป็นสกอตแม็กโทมิเนยืนคู่กับเฟรดส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นเจสซี่ลินการ์ดประสานงานกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับและคู่หน้านะครับเป็นคริสเตียโน โรนัลโดจับคู่กับมาคัส แรชฟอร์ดครับ มาดูทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับมาด้วยระบบการเล่น 4-3-3 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเดเมียง มาร์ติเนสคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นไทโรนมิงยิงคู่กับเอสลีคอนซาส่วนแบ็กซ้ายนะครับเป็นแมตต์ทาร์เก็ตและแบ็กขวาเป็นแมตตี้แคชครับกองกลาง 3 คนนะครับเป็นจอห์นแม็กกินดักลาสหลุยและจาคอบแรมซี่ครับส่วน 3 ประสานในแดนหน้านะครับเป็นโอลี่วัตคินแดนนี่อิงส์และเอมิเลียโนบูเอนเดียครับ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งควบลูก ซึ่งเกมนี้เป็นการโคจรพบกันของ 2 ทีมในพรีเมียร์ลีก เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากราล์ฟ รังนิกเข้ามาคุมทีม ดูเหมือนฟอร์มช่วงหลังจะ drop ลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนทีมแอสตันวิลล่าฟอร์มช่วงหลังบางเกมก็เริ่มมีสะดุดบ้างเหมือนกันครับ คาดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสีกันพอสมควร ดูแล้วน่าจะออกเสมอกันภายในเวลา 90 นาที น่าจะอยู่ฝั่งทีมเยือนไว้ก่อนดีกว่าครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ เรามีกิจกรรมพิเศษจากทาง MM88 Arena มาให้ร่วมสนุกกันครับ มาลุ้นกันว่าคู่นี้จะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ แอดมาทายกันได้เลยนะครับ ที่ Line @heng88 ทายถูกรับทันทีสูงสุดถึง 1,000 บาท ลองแอดมาร่วมสนุกหรือสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ กับช่องมีเฮง Channel และติดตามอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมง ได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเรา www.88upscore.com รู้ทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลครับ